ทายชื่อดาราห้าคนนี้ คนที่หนึ่ง
ลุกแบบใส่สูทใช่ป่ะ
ใช่คนใส่สูท คิดว่าจะเล่นแนวไหน
ประธานเลขาดูทรง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตาม
มัสมัตสึโมโตะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
มาชิดะ
ไม่ใช่เฉลยไหม
โอเค
มาซาฮิโร่ทาบูชิ
โอ้โห
อันนี้ฉายาว่าอะไร ดูดูจากดูจากไอ้นี่เลย ดูจาก
โอเค
ลักษณะการแสดง
เข้าใจออร่าออร่า
ว่าแสดงนี่เหมาะกับแสดงเป็นแนวไหนนะอีกคอยก็
ท่านท่านประธาน
จะเล่นสไตล์แบบแนวพ่อเลี้ยงแนวบอส แนวยากุซ่า
คุณลุง
เอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
อ่า
คุณลุงต้องมีสรรพนามด้วยสรรพนามวงการ เอ วี มีไม่เยอะเว้ยอารมณ์ใน เอ วี อ่ะ
คุณลุงหื่นกามเงี้ยเหรอ
เอ้ยถูก
<laughs> จริงเหรอ
ฉายาลุงหื่น เออเล่นเล่นหนังมาแล้วประมาณกี่เรื่องเอาคร่าวๆเอาคร่าวๆมันไม่ได้แน่นอนแต่ประมาณ
โอเค เข้าใจประมาณประมาณเออแต่เท่าที่รู้มาดาราชายเอวีขาดตลาดตลอดเพราะผู้หญิงเยอะมากคิดว่าน่าจะมีหลักแบบเออเจ็ดพันเรื่องไป
เออ ขึ้นไปอีกนิดนึง
จริงปะเนี่ย
จริง
เก้าพันห้าร้อยเรื่องครับ
เอ้ยใกล้เคียงให้ผ่านหมื่นเรื่องหมื่นบวกบวกเลยอ่ะ